จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบระหว่างภูเขา โดยมีทิวเขาล้อมรอบ และมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน คือ แม่น้ำยม มีขนาดเนื้อที่ประมาณ หกพันห้าร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบ เป็นภูเขา มีประชากรจำนวน สี่แสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ คน เป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงานจำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า คน เป็นแรงงานนอกระบบจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม คน หรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสองสาม ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ มีหลายแห่ง หนึ่งในนั้นคือ วัดพระธาตุช่อแฮ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล ตั้งอยู่พื้นที่ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ แปด กิโลเมตร ตำบลช่อแฮ ยังเป็นที่รู้จักในการผลิตผ้าด้นมือในรูปแบบต่างๆ ผ้าด้นมือช่อแฮ โดยนางชุติกาญจน์ พื้นชมภู ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสอง บ้านทำเมือง หมู่ที่สอง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาด้านการทำผ้าด้นมือ
สวัสดีเจ้า เจ้า ผ้าด้นมือจอแฮนะเจ้า โดยข้าพเจ้านางชุติการ พื้นชมพูเจ้า อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่ ตำบลจอแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่เจ้า ผ้าด้นมือเจ้าได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของตำบลจอแฮเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยการนำของมิชชันนารีมาเป็นผู้ฝึกผ้าด้นมือให้กับนักเรียนทุน ซึ่งข้าพเจ้าเป็นนักเรียนทุนในนั้นได้เลยได้รับโอกาสที่เข้ามาฝึกณจุดนี้ และก็ต่อมาก็ความต้องการในในตลาดเจ้าจะมีเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเจ้า การจัดตั้งกลุ่มของกลุ่มผ้าด้นมือขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มต้นจากการได้รับเงินทุนจากแหล่งเงินทุนของกองทุนเพื่อผู้รับงานมาทำที่บ้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่เจ้า ซึ่งต่อมาทางสำนักงานจัดหางานเปิ้นได้มีเปิดการอบรมโครงการฝึกการด้นผ้าด้นมือเพื่อต่อยอดผ้าด้นมือผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและก็เป็นที่รู้จักหลากหลายรูปแบบมากขึ้นเจ้า ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมานี่เจ้ามีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างเจ้าก็เริ่มต้นด้วยหนึ่งคือผ้าห่มสไตล์อเมริกันขนาดหกฟุตเป็นผ้าห่มคลุมเตียงเจ้าที่สองคือผ้าห่มที่ได้สำหรับห่มแต่บ่มีชาย อันดับที่สามก็คือหมอนหนุนและอันดับที่สี่ก็คือหมอนอิงเจ้า ผลิตภัณฑ์ของเฮานะเจ้ามีจุดเด่นตรงตีรอยด้นเจ้า ซึ่งบ่สามารถมีไขลอกเลียนแบบได้จะเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองบ่สามารถที่ว่าจะถ่ายทอดด้วยง่ายๆได้นะเจ้า คนที่จะมาหาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์คือจะต้องมาฝึกฝนอย่างน้อยก็คือหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปเจ้าถึงจะเป็นงานชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นเรากล้าบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะมีไขเหมือนแล้วก็บ่สามารถจะมีไขลอกเลียนแบบได้คือตรงรอยด้นเจ้า การจัดจำหน่ายสินค้าของเรานะเจ้ามีทั้งต่างประเทศและในประเทศ ต่างประเทศก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ แล้วก็สิงคโปร์ ในประเทศส่วนมากจะเป็นตามออเดอร์เจ้าของลูกค้าที่สั่งเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก ของข้าพเจ้าเองคือนางชุติกาญจน์ พื้นชมภู แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่เจ้า และร้านร้านค้าชุมชนพระธาตุช่อแฮเจ้า สิ่งที่ภูมิใจที่สุดของเราได้รับรางวัลครั้งแรกที่เรารวมกลุ่มกันนะเจ้าคือเราได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมของจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่เจ้าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า เจ้าก็ขอขอบคุณกรมการจัดหางานและสำนักงาน จัดหางานจังหวัดแพร่ที่ได้สนับสนุนงบประมาณและส่งเสริมการฝึกอาชีพให้แก่ชาวบ้านทำให้ชาวบ้านได้มีอาชีพที่มั่นคงตลอดไปเจ้า เจ้าขอขอบคุณเจ้า
สำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับผู้ที่สนใจรับงานไปทำที่บ้าน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ ไลน์ Official Account หรือโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง